ที่สมาชิกก็นั่งตกหมึกกันอยู่ครับ ได้ขึ้นมาคนละ หน่วยสองหน่วยครับ เดี๋ยวมาดูตอน ต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงต่อ เรานั่งตกหมึกกันครับ แล้วก็นี่ครับวิธีการก็อย่างนี้ครับ ยกขึ้นยกลงอย่างนี้ครับ แล้วก็ตกหมึกครับ หรือไม่ก็ปล่อยเฉยๆก็ได้ครับเพราะว่าเรือโยกอยู่แล้ว นะครับ ถ้าช่วงหมึกจับดีๆก็จะได้ตัวง่ายๆครับ โยกขึ้นครับสร้าง action ให้กับตัวชุดหน่อยครับตัวโยกปากกาครับ มาแล้วครับ หมึกนะครับเราวันนี้มาตกปลาแล้วก็ตกหมึกรอฆ่าเวลาครับ นี่ครับมาแล้วครับ หนึ่งตัวครับ หมึกเกี่ยวในอย่างนี้ครับแล้วเดี๋ยว เราจะเอาทำเหยื่อตกปลาครับ
วางครับใครเบรกนะเด็ดขาดนะ
นี่ครับลุงมาแล้วครับโฉมงามครับนะครับแป๊บแป๊บแป๊บเลยมาเลยครับสวยงามมาก ครับ ส่วนของผม <laughs> เมื่อกี้ที่ เกี่ยวหมึกไปยังไม่ช่วยนะครับเดี๋ยวรอสักครู่ <laughs> ครับ มาแล้วครับ ครับเกี่ยวขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มาแล้วครับปลา โฉมงามครับ ครับตัวสวยเลย
ไม่ได้
นี่ครับผลงานปลาโฉมครับคือไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายคลิปครับต้องเดินตามรอบเรือครับ
เล่นใจเล่นใจมันหน่อย
ปลาตัวใหญ่ครับนี่ครับนี่ครับ พี่เขาอัดกันอยู่ครับ เดี๋ยวรอชมกันครับ
ไอ้ดูระดับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ปลาฟาวเนี่ยปลาฟาว
ขึ้นมาแล้วครับนั่นแหละครับโอ้โห โฉมตัวสวยๆงั้นเลยครับ
ขึ้นไม่ใหญ่ดี เอาโอ้ยังไง
พี่เดินเลยพี่เดินเลย เดินมาเลยเดินมาเลย
เดินมาเดินมา
เดินเลยเดินตามเลยเดินตามเลย
เดินตามมา
โอ้แต่พ้นเอาคันผมทิ้งนะ
นัดครับ โฉมงามครับอับโฉมงามตอนเช้าครับด้วยอาการกระอักกระอ่วมครับ <laughs> เช้าอ้วกครับ ครับ เดี๋ยวรอดูสักพักครับเดี๋ยวปลาขึ้นมาแล้วครับ